โอ้ยมันเสียงหน่อย ถ้าฝ่าคอยเมียนเงินกินขอพวกค่ะ
เมียนเงินก่อนที
นะเมียนเงิน เจ้าน้อยข่อยก็สิเอาไว้นี่ละเอาไว้ที่มันเหมาะสมเจ้าน้อยข่อยก็สิยัดเข้าไปในโนมันอ่อนหนีพี่เกียงขันเงินผู้บ่าวมานะ ใช่ละผู้บ่าวไปนั่งยังหันนั่นนี่
ตัวบ้านตัวของ
ที่อาสัน เอาละฮะนี่เพิ่นเล่าว่าการล่ำนี่ ทำนี่นี่
เสี่ยวแพงเสี่ยวผมปู มักแต่งอยู่อำเภอบัวใหญ่เจ้าไอ้หนึ่งลังใหญ่อยู่อเมริกาหมอนั้นตั้งฟาร์มมารวยหลายกว่าหมู่เจ้าไอ้หนึ่งนั้นอยู่จังหวัดสกลหมอนั้นปลูกไม้ผลขนุนหมากม่วงเจ้าไอ้หนึ่งบอกห่วงอยู่ที่อุดรหมอนั้นเป็นผู้สอนโรงเรียนเด็กน้อยเจ้าหมอหนึ่งขายก้อยอยู่สารคามวัดแดนหมู ไปอย่าไปละไปตกซอยห่างเจ้าไอ้หนึ่งนั่นต่างอยู่ยะโสธรหมอนั่นเป็นลำก่อนว่าตั้งแต่น้อยน้อยงานกะไหลบอกคอยจนมาลำรวยเจ้าหมอหนึ่งพัดเป็นพ่อข้ากล้วยจังหวัดขอนแก่นย่ำคุ้ยขึ้นกะแลนพ่อมีกำไรเจ้าหมอหนึ่งวันไหนอยู่คำเชียนแก้วเป็นเสี่ยวละต้องกินเลือดกันมีไฟผูกข้อต่อแขน แม่งว่าเสี่ยวแม่นเนาะ แม่นละว่าเสี่ยวแม่นเนาะชนแก้วดังปอกตอนละก็ผูกเสี่ยวเที่ยวไปบ้านเฮือนซันเฮาเสี่ยวเที่ยวไปบ้านเฮือนซันเฮาเสี่ยวเสี่ยวอย่าได้ว่าเสี่ยวก็ไหลเลี้ยวใส่กัน ใส่กันให้ไหลเลี้ยวใส่กันสีหน้าโน้นผูกบักพริกเทิงโพนหัวกินจอ โอ้ย พวกก็ซ่อนรับก่อนแม้มันเงียจังเลยเนาะ เจ้าซ่อนยังเงียที่อา ซ่อนยังเงียที่เอาว่าเจ้าเลี้ยบัน เออ ว่าไม่ได้รับจะดี
เออ ไปยืนข้างไหนมายืนข้างก้น
เอาไฟหัว คนรอก็เสียเนาะ
โอกันเด้อพี่น้องบัดนี้หมอลำกวนต้องโอแม่นบ่
โอ้ก็สมรส
โอละเนาะ เอามาหน่อยแท้
เสียงไงที่
เอาเอาอีกจะหน่อย
บอก ที่ไหนที่ไหนบอกเขาไปเลยที่ไหน
เอาเอาเอาที่สิบเอ็ด โอละเนาะ ปกติก็ยกคอย่อคู่เนี่ยเอาเงินมา
โอ้ยยกเอาน้องก็ได้แค่ยี่สิบบาทอ่ะถ้าเราได้ได้เป็นร้อย
เออนั่น
เออแม่นอยู่ขอบคุณหลายๆเด้อที่มันหูจักพ่วงก็มูนั่นนี่ก็ได้
ไปเรื่อยไปเรื่อย
อันลูกเคยคอยหูจักพ่วงหลายก็มูอีกแล้วนี่ก็ได้ หูจักหูจักพ่วงเป็นร้อยคนนี้ เอาขอบคุณขอบคุณเด้อล่ะเด้อมีแต่ลูกแต่เต่าล่ะคันหมอลำเฒ่าวันนี้หมู่เสียวเงินมาให้บ่มีพ่อบ่มีแม่ดอกมีแต่
เราเราเราเขาพักไรมันเขาเนื้อคอยเพียง
ก็จะซ้ำกันล่ะพี่
ว่าเขาเจ็บปากแต่ข้อเขาดอกกันเลย
ว่าชะล่าเฉลยไปเลย
สลาสลาแห่งคักว่าเฒ่าตัวเดียวนี้แหม
หมอลำชะล่าเฉลยก็ว่าไปเลยนะ
ปกติก็ยกอ้อยอคู่เนาะหมอลำสมัยเก่าเฮา เนี่ยหมอลำก้อนสวรรค์บัดนี้คอยบ่ยกบันไดดอกอ้อก็ได้เพราะว่าเฮาฝ้าวเนาะ
บ่เฝ้าดอกบ่เฝ้า
บ่ฝ้าวดอกแต่ว่ามันหันดึกแล้ว
บ่เดือดดอก
แม่นยาวอย่างเดียวโลดแม่นบ่เออเออเทั้งยาวเทั้งเต้ยรถเพียงโดนนี่แม่เออ เอาล่ะเพิ่นว่าขอนแก่นแดนอีสานท่านสมัยทางรถยนต์รถไฟเดินไปสวนแม่ค้าแม่ขาย ทั้งเจ้านายประชาชนนี่ไม่กังวลทั้งเดินมีเงินไว้ในกระเป๋าบรรเทาได้หลายอัน
เฮ้ยตัวจะได้ขึ้นบ่ดอก ตัวจะได้ขึ้นบ่ดอก
อันซื้อน้ำมันไว้ตาท่าซื้อน้ำปลาไว้ตากินก็ยิ่งดีเหลือเกินเดินไปตามถนนไม่ก็อิทธิพลของใคร
เออบ้านน้องค่อยมีได้ขึ้น
เพราะว่าเราเป็นไทยรักไทยรัฐบาลการศึกษาเจริญสูงกับ เทียบกับเมืองชาวกรุงกำลังเหลี่ยมกำลังพุงพอลงอา โอ้ยมันเสียงหน่อย ถ้าฝ่าคอยเมียนเงินกินขอพวกคัก
เมียนเงิน เมียนเงินก่อนพี่
ละเมียนเงิน เจ้าน้อยข่อยก็สิเอาไว้นี่ละเอาไว้ที่มันเหมาะสมเจ้าน้อยข่อยก็สิยัดเข้าไปในนมมันอ่อนดีพี่เกียงขันเงินผู้บ่าวมานะ ใช่ละผู้บ่าวไปนั่งยังหันนั่นนี่แม่
อยู่ก่อนอยู่ก่อน
ที่เอาสัน เอาล่ะฮะนี่เพิ่นเล่าว่าการล่ำนี่ทำนี่มีที่ดีที่สูงที่สัวรับรองตัวเราพอได้ตั้งเบเตคนบ้านจัง มักลำหีลำก้นลำสาดสกปรกทั้งละตลกเกหาเงินมาย้อนย่องบ้านจัง มาทำน้องหีก้นคนฟังกับพ่อชอบสกปรกสกไรตอนตะว่าเขาขวนว่าเราบ่หวนดินดีบ่สมสามาหูคนเฮานี่ แนวมักแต่ละคนกูสิรับลองยังไงใดบ้านจังหนึ่งขันลำไว้นั่นผู้หนึ่งย่องผู้หนึ่งว่ามันลัวขันลำสีย่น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 ผู้ฟังว่ามันลาจนเวลาไปนาขอบคุณค่ะจนเวลาไปนาไปบอนไม่ขันลำไว้พันมักซาลำซาพันมักไว้ลำเสียงไงและพันมักเสียงหน่อยขันลำคอยมาตีเตือนหมอลำเมยศูนย์หลักลำแห้งแห้งแม่เป็นยังย่านสูตายสาตีขันลำมาตีสวะเบือนตายห้องโฮจระข้อโกงโคงลงเป็นนานาสางกูจ้างสู่มาลำบ่แม่นจ้างมาห้องดินโดสูตายท่านเฝ้าไหลพันว่าสักเสียกตายยังกระดอกล้อนละบ่ท่านก่อนว่าแพงมือขีตานีไอหมอลำผู้ใจมือของเจ้าแพงไว้ตาเฮ็ดนางแพงไว้ตางมหี แพงไว้ตางมหีสาวหมอลำสันบ่หรือแพงไว้เฮ็ดหยัง
อย่าหีกับหีแน่หลาย
อ้าวมันเป็นอย่างเนาะหีทุกไปไหม
เอา
ถ้าหมอลำสิ่งเขาว่าทุกไปมีหีสี่ไปก็ได้พนาบางเออติไป
ซอยซอย
ซอยซอย
ซอยซอยซอย
เออย่ามกินเหล้าสั้นแก้วสั้นแก้วสีกันแล้วเสยไผเสยมัน แม่นบ่บาดเจ้าเป็นบ่ ลูกลังบ่
ซอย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 แกมันหยาไปซอยไปซอยซอยเห็ดกระด้างเสื่องเห็ดกระด้างต่อบ่มีความเว้าลมทวน
เอาจังน้อยก็สิได้เต้ยจังน้อยก็สิเอาบัดนี้
เอา
เต้ยที
เอาเงา
ขอยพูดถึงเล่าเสียงหน่อยแต่ผมมันเป็นเค็งๆจังไดบุ
เส้นนี้เห็นมันจะมัวเสียงนี่ตั้งม้วน
เออไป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 
ตั้งม้วนนี่ก็พาเทียบกันไปเนาะ
โอ้ย เอาแม่นเฮามาลำเฮามาโศกันเด้อเอาเต้ย
เออได้ได้น้ำตำเอา